ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกระปั้นเกมเมอร์ XD นะ วันนี้ผมก็จะมา บอกว่า ผมจะให้เฟซนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ยอด แล้วก็นายร้อย ไม่ใช่ดิ เกิดทุกคนเลยแหละ ที่แบบไปเล่นแมสเซนตี้กันแล้วผมก็เข้าไม่ได้ เพราะภาพมันสวยเกินไปนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาให้เฟซนะ เพราะแบบเหงาไง ย้ำนะ อันนี้คือย้ำก็คือขอชื่อเฟซนะ อ่ะ แต่แบบถ้าแบบ ผมจะ วิธีการทำง่ายๆนะ หาแบบ เนี่ยเจอละ ง่ายๆนะ ก็คือถ้าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าใคร มี message นะ โทร ว่าแล้วต้องไปเล่นแมสเซนตี้กันโทรกลุ่มกันด้วย ผมจะบอกว่า อย่างเช่นแบบเพื่อนผมใช่ไหม แอดชื่อผมใน message มาแล้วแต่เขาไม่ได้พิมพ์อะไรแปลว่าผมไม่สามารถรับได้นะมันต้องพิมพ์อะไรก็ได้ก่อนนะ แต่แบบเดี๋ยวโทรหาเป้ดีกว่า เป้
ฟักกิน
ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่นะ ตอนนี้เราให้ทุกคนแบบFC
อืม
หรือแบบ เพื่อนของเราอะมาแบบ โทรใน message ได้นะ เพราะเราจะให้ชื่อ message ไปเนี่ย อันนี้คือชื่อผมนะครับ ใน message พิมพ์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครพิมพ์แล้วคอมเมนต์ด้วยนะ ใช่ คลิปก็ต้องเท่านี้นะ
บอกเลยถามจริง
บ๊ายบาย
ถามจริง